สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของพ่อวงนะคะพี่น้อง พ่อวงมาซาแต่กะมานะคะพี่น้อง หลังจากพ่อวงเข่าตองงวด กะเพิ่งจะมาหลุดนะคะพี่น้อง มาหลุดงวดหนึ่งเพิ่นจะแก้มือให้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนหกแปด เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอีกแล้วพี่น้อง ฝันเห็นปราสาทฝันได้จับกบพี่น้อง ฝันดีคักแล้วก็เห็น ตัวเลขอยู่หัวกบนำพี่น้องแดงจึงคึง สามตัวห้างเดียว จะเป็นตัวใดนั้นเฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อวงสวัสดีนะคะ
อ้าวสวัสดีครับ
มาซาแต่กะมาเนาะพ่อ
ครับ
มาซาแต่กะมา
ครับ
วังหันมันก็เข้าสองงวดเนาะกะมาหลุดกะบ่เป็นหยัง
ครับ ก็ ก็หลุดอยู่อือมันหลุดอยู่
แก้แก้มือใหม่
มันสิสิขอแก้มือให้ละมื้อนี้
ค่ะ แก้มือใหม่งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดนี่แหละ
ว่า ครับ ครับสิขอแก้มือให้
เออ มันก็มีเข้ามีหลุดละเพิ่นเข้าใจอยู่
แม่น อืม
เพิ่นก็สิเข้าใจอยู่ดอกเลข
มัน
แต่ละคนมันก็บ่มีผู้ฮู้จักคน
มันก็ มันก็ มีพลาดมีเข้า
อืมมีพลาดมีเข้าแต่อาจารย์ใหญ่คักๆก็ยังพลาดได้อืม
ครับ <laughs> มันก็เป็นไปได้ครับแม่นครับ
ภาษาเฮาคนเดินดินเออ
คนเดินดิน
เออ
ไปตามนั่นแหล้ว
เพราะฉะนั้นอย่าอย่าว่ากันเนาะพ่อวง
ครับ
อืม
โอ้ ขนหัวลุก
อืมแน่ยังสั่นแล้ว แสดงว่ามีเรื่องประหลาดอีกแม่นบ่
แม่น แม่นครับ
เออ เพราะว่าเจ้าน่ะ จะมีติดเอ่อเพิ่นเอิ้นว่าจิตสัมผัส กินสัมผัสกินจิตสัมผัสได้แต่ละเที่ยนี่มานี่
ครับ แม่น
สิมีแนวเฮาบ่เห็นโตแม่นบ่
แม่นครับ บ่เห็นตัว แต่ว่าอันนี้เพิ่น
อืม
พาย่างไป
อืม
ผู้เฒ่าพาย่างไปบัดนี้ก็เลย ไปนี่ ก็เลยไปพ้อพระ พระฤาษีองค์หนึ่ง
ค่ะ
อือเพิ่นเลยว่า
ค่ะ
เอ้าโยมสิพากันเดินทางไปไส บัดนี้เพิ่นบ่เห็นโยมแม่เดะ เพิ่นบ่เห็นโยมแม่เดะ
ค่ะ ค่ะ
เออ เห็นแต่ผู้นี้ เอ้าเจ้าสิไปจั่งใดล่ะ
จ้า
เอามาเอาอั่นห่อข้าวก่อนเด้อ เนี่ยเพิ่นว่า
ค่ะ
มาเอาห่อข้าว เออ บัดนี้ อาตมาบ่มีหยังสิให้เด้ว่าว่าเออ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็เลยเพิ่นเลย เอาเงินนี่ให้ร้อยหนึ่ง อืม
อืมค่ะ
ให้ร้อยหนึ่งบัดนี้เพิ่นเลยว่าโยมสิไปไสบัดนี้ เอ้า ย่างไป ไกลเติบเด้ เอ้า ไปพ้อเพิ่นอีกบัดนี้
อืม
เอ้า บัดนี้คือเป็นห่มเหลืองบัดนี้ ว่างั้นคือห่มเป็นคืออั่นนั่นหนวดคืออั่นพระฤาษีบัดนี้เห็นห่มเหลืองบัดนี้ครับ
อื ม
เออ ไปเพิ่นก็เลยว่า เอ้า เจ้าไปย่างไปทางนี้เด้อ เจ้าสิพ้อ พ่ออีหยังนั่นอาจารย์
ค่ะ
ก็เลยว่าจั่งซี้เจ้าสิพ้อของรับของดีละเจ้าไปโลด
อื
เออบัดนี้ไปเพิ่นไป
ม
ย่างไปนี่ไปพ้อโยมแม่เจ้าของเด้บัดนี้
ค่ะ
เออเพราะว่าแม่นี่สิหลีกจากเพิ่นไป
อ๋อ
ก็เลยแปลกประหลาดว่าเอ้าบัดนี้ก็เลยไปว่าเอ้าแม่มันนี่เอาเอาเอาลงไปเอาแม่เฒ่านั่นนั่น กบ
ผู้แม่บอกบ่ค่ะ
เออแม่บอกว่า กบนั่นมันโค้มกันอยู่คู่นึงนั่นพะนะว่า
ค่ะ
ไปเอาเถอะแม่พะนะว่า มึงลงไปเอาพะนะว่า
อืม ค่ะ
โอ้คนหัวลุกมันนี่
อ๋อค่ะ
แม่ก็บอกลงไป นั่นขึ้นมาว่าเอ้ามึงเบิ่งกันน่ะปีนเบิ่งท้องมันกันน่ะพะนะว่า
จ้ะ
กบน่ะพะนะว่าก็เลยว่าเอ้า ปีนเอ้าปีนมันเฮ็ดหยังแม่ ก็เว้ากับแม่นี่คือยังแม่บ่ตายเลยเด้ไปนำกันนี่
ค่ะค่ะ
เออก็เลยว่าเอ้าคือมันกู คือไว้เลี้ยงนี่บ่เลี้ยงว่ากันลูก เลี้ยงกบบ่ซั่นดอก บัดนี้เอา
เจ้าได้ไปกับจับกบอยู่ติจั่งว่าจั่งซั้น
ฟันไป บ่บ่ได้ไปจับื
อ ม
ก็เลยว่าอันบัดนี้ก็เลยนี่ล่ะก็เลยไปไปบัดนี้ จับเอาขึ้นมา
ค่ะ
เออบัดนี้กบมันเลยฮ้อง
ค่ะ
เออกบ <laughs> ฮ้องอ๊อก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 อยู่เนาะเฮ้ย
อืม ค่ะ
กบอยู่นี่ มันสิฮ้องหยังกันแน่สินี่ซั่นดอก กูก็อายคนตัวกูสิไปอยู่นี่ซั่นดอกย่างไปอยู่นี่ซั่นดอก
อืม
ไปไป ไปจนป้าพ่อ เป็นปราสาทนั่นล่ะยาย
อืม
เออก็คล้ายๆคือว่าแม่เจ้าของนี่อยากได้อีหลีนั่นล่ะแต่ว่ามันนั่งบ่เข้านี่ล่ะเลยดีเขายินหมูก็ ลุยหน้าลุยหลังอยู่นี่ลูกหลานเขาก็ลุยหน้าลุยหลังทีละแต้มนึงสิ
ค่ะ
เออสามตัวพลาดแต้มนึงนี่มันก็ คือว่ามันตัวสับหน้าสับหลังมันก็เลยว่าแปลกเลขเลขหมู่นี้มันต้องวนอยู่นี่
อืม
แต่บัดนี้ไปไปพ้อ ปราสาทนั่นละ
ไปพ้ออีกปราสาทเออปราสาท
เออปราสาทเออหม้องปราสาทหม้องสุดท้ายเลยละเออเออ
จ้า
ก็เลยโอ้ หิวข้าวเด้บัดนี้ว่าสิกินข้าวบัดนี้นั่นละ ไปพ้อปราสาทนี่
ค่ะ
บัดนี้ บัดนั้นละพระฤาษีองค์นั้นบัดนี้ ไปอยู่ปราสาทได้จังไดกันแล้วว่าเออแปลกประหลาดซั่นดอก
อ๋อ
ว่าโอ้คือฝันนี่มีแต่พ้อ
เจ้านี่ ฝันนี่เห็นแต่ปราสาท
มีแต่ปราสาทกับอันนี่
อืม
ก็เลยว่าเอ้าซั่นดอกก็เลยว่าเว้าให้ฟังยายหยัดฟังโอ้ยายหยัดสิมาบ่น้อสอนให้เราฟัง
ค่ะ
บัดนี้ วิ่งขึ้นมานี่ บัดนี้ก็เลยไปฮอดก็เลยนั่นกบก็เซาฮ้อง
จ้ะ
ก็เลยเบิ่งบัดนี้เห็นอยู่สันงอนเพิ่นเลย เห็นอยู่หัวกบนี่
อืม หัวกบ
นี่ หัวกบนี่เออ
เออ ฟังเอาพี่น้องบาดนี้
เออ ให้ว่าเห็นอยู่หัวกบนี่
ค่ะ
มันเป็นเป็น หนึ่งหนึ่งเลขหนึ่งไทยเด้มันเป็นเลขหนึ่งไทย
ค่ะ ค่ะ
เลขหนึ่งไทยแล้วก็มา เลขเก้า
อื
อืม
ม หนึ่งไทยกับเก้า
แล้ว เออแล้วก็มาเลขหก
อืม พอว่าตัวใดให้นี่ หนึ่งไทย หนึ่งเก้าหกบ่
หนึ่ง หนึ่งเก้าหก
อ๋อ
เอาหนึ่งเก้าหก
เห็นงามเลยบ่ค่ะ
นี่ล่ะ งามเลยอยู่หัวมันนี่นี่ล่ะแต่มันเป็นหนึ่งไทยแต่ว่า
อืม มันหั้งเป็นหนึ่งไทย
อ่ามันหนึ่งไทยมันสิเป็นเก้าเก้าหกไป
อ
ตั้งก็เว้าไปซั่นล่ะว่า
ืม เออ มันก็เป็นไปได้
อืม อืม
มันก็เป็นไปได้ เราก็
มันเป็นเลขหนึ่งไทยนะก็เออหาเป็นเก้าเก้าหก
คัน มันเป็นไปได้ว่าซั่นเถาะ
เออมันเป็นไปได้นะ
อืม
นี่คือคือเว้าเลขซ้ำนี้นะแต่ว่า
จ้า
แต่ว่าเลขกันที่ว่าพระพระฤาษีให้นี่มันสิออกได้ว่าเลขเพิ่นให้เงินร้อยหนึ่งที่แรกนี่เพิ่นให้เดินทางนี่
อื ม จ้า
เพิ่นให้เดินทางไปเด้
มันก็บ่แน่
อืมเลยไปพ้อนี่
เป็นไปได้หมดซุอันซุแนวเลขอะ
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะก็เลยว่า
ที่แรกเพิ่นให้ร้อยหนึ่ง
แม่นเพิ่นให้ร้อยหนึ่งนี่ล่ะให้ร้อยหนึ่งคักๆเลยแล้วก็ไปนี่แหละเดินทางไปนี่นี่แหละครับ
เห็นบ่ชุดนั้น ห้าร้อยมันก็ยังออก
เออนี่ล่ะเพิ่นให้ร้อยหนึ่งไปเดินทางไปก็เลยมาไปพ้อนี่แล้วก็มาพ้อเพิ่นอยู่นี่หม้องปราสาทนี่หืม้องสุดท้ายนี่นี่ล่ะเรียกว่าหนึ่งเก้าหกนี่นั่นล่ะ
อืม อืม อ ม ตัดให้เนาะ
ก็
ตัดออกจากตัวนี้เนาะ
ตัด
เป็นหนึ่งเก้า เป็นเก้าหกจั่งซี้แหม ให้ตัดบ่หรือว่าให้เพิ่นตัดเอา
ให้เพิ่นตัดเอาซะใหญ่
เนาะ เออ ของพ่อมันมักจะเป็นแบบนั้นล่ะวะ
นี่ อืม เออให้เพิ่นตัดเอาซะเพราะว่า
อืม
คันตัดไปมันก็สิเป็นไอ้ตัว
<coughs> มันหลายตัวติ
แม่นครับเพราะว่ายายแอดก็สิเข้าใจดอกแต่ว่าอันนี้ตัดมันก็บ่หลายดอกแต่ว่านี่นี่หาเลขหนึ่งไทยเป็นอันนี้นะบัก
<coughs> จ้า จ้าอืม
เก้าเก้าหกนี่นะ
ให้เพิ่นตัดลิ้นเอา มันก็ตัวเดียวกันคือเก่าหั้นล่ะ
ก็ตัวเดียวกันไหม
ผิดแต่มันสิเป็นเก้าเก้าเท่านั้นล่ะ ตัวหนึ่งแค่นั้น
เออนั่นล่ะ
อืม
เก้าเก้า
อืม ตัดได้มันก็สิได้หนึ่งเก้า เก้าหก หนึ่งหกเก้าเก้ามันสิได้แค่นี้
คันออกตองมันก็สิไปสิตัวศูนย์ศูนย์กับเก้าเก้าเท่านั้นตัว
จ้า อืม
คันมันไปตองไหม
คือเราบ่ต้องตีเพราะว่า
เออบ่ต้องตี
มันได้ มันได้โตแล้วแม่นบ่
เออได้ตัวเลยแม่นี่แม่
อืม
แต่ว่านี่ย่านเด็กหนึ่งไทยเลยซื่อๆได้ไง
แต่คันสิว่า อั่นว่าไปจับกบคูณ
เนี่ยจับกบนี่คู่หนึงนี่
อืม
กบนี่จับขึ้นมาสูงโตเลยก็เอาไปนำกันนี่ละไปนำกันกับผมจนไปฮอดพุ่นฮอดปราสาท
อื ม จ้า คู่หนึ่งมันเป็นสองตัวแม่นบ่
สองตัว
เจ้าบ่เอาเก้าสองนำบ่
<laughs>
หือ จับกบได้สองตัวมันก็เป็นเก้าสอง
ครับ
เอานำบ่
เอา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 ลงให้เพิ่นซะ
มันบ่หลายตัวเดะ เออ
เข้าสอง
เพราะว่า
อืม
มันสิตะขิดตะขวงใจอยู่ คันมันออกมานี่มันสิพลาด
แต่ว่ามัน เฮาเอามือไปจับขึ้นมาได้ทั้งสองตัวไหม
นั่นล่ะ อืม มันได้
ไปกำขึ้นมาได้ทั้งสองตัวเลย
อืม มันก็กบสองตัวอยู่แล้ว
เออไปขึ้นมาก็ฮ้องออกบัดนี้ก็เอาใส่ไปนำบัดนี้ไปฮอดพุ่นฮอดปราสาทนี่ก็เลยนี่ล่ะก็เลยเห็นอยู่อันสันงอนเพิ่น
เห็นอยู่สันงอน
เออ
งอนกบ
เออก็เลยว่าโอ้แปลกประหลาดจังซี่ดอกอันนั้นแหละก็พอดีกับ
อืม อื ม
หาข้าวลงกิน
อืม เห็นเป็นหนึ่งเก้าหกว่าติ
ครับ
แต่ว่าหนึ่งนี่มันเป็น
เป็นเลขไทยดิ
อ่า เลขไทย
อือ นี่ล่ะตามความฝันตามนั่นก็ว่ามันโอ้
อืม บัดนี้พ่อมักตัวใดบัดนี้
มันก็มักเก้าหกนี่แหล้วเนาะ
มักตัวนี้เนาะหนึ่งเก้าหกนี่เนาะ ตัวเห็นที่แรก
แม่นตัวเห็นที่แรกนี่แหละตัวเห็นอยู่สันงอนเพิ่นนี่แหละ
อืม
มักตัวนี้แหละ อยู่สันงอนเพิ่นคักๆเนาะเห็น
เห็นแดงจึ่งคึงเลยบ่
แดงเลยแหม
โอ
แดงขึ้นคือจั่ง้เส้นเลือดนี่แหมแดงคือจั่งปากกานี่แหละ
ติ เออ
นี่แหละ
อ้าวบ่แม่นมันสิแม่นละติบัดนี้ก็จะมาจับกบได้เอาไปนำซ้ำว่าติ
อืม เอาไปนำแหม
ไปเห็นอยู่ปราสาทเลยว่าติ
ว่าเออ นี่ล่ะพระฤาษีเพิ่นก็ไปนำไปจนไปเห็นเพิ่นอีกแหม
อืม เป็นฝันดีคักอยู่เนาะเจ้าแหม
เออฝัน ก็
ฝันไปแบบในเรื่องในราวแบบว่า
อืมคุณคุณหัวลุก
คล้ายเป็นเทวดาคล้ายอิหยังขึ้นไปอยู่ปราสาทจั่งซี้นะ
นี่ล่ะก็เลยว่าโอ้
แสดงว่าแม่เจ้าก็สิได้อยู่ดีอยู่ดอก
สิได้ นั่นอยู่ดอก
อืมเลาสิได้อยู่ดีอยู่หมู่เจ้า
คุณคนคิงลุก
หมู่เจ้าเฮ็ดบุญให้เพิ่นทุก
เฮ็ดตลอดดิ
อืมไป
ทุกศีลดิ
ไปทุกศีลทุกนั่นแม่นบ่
แม่น ครับนี่อยากไปทุกศีล
โอ้ เลยแม่เจ้าเลยได้อยู่ดีสำบาย
อยู่ดีสำบายนั่นแหละ
เลยมาพาลูกไปเบิ่งปราสาท
ก็เลยว่า ไปเบิ่งปราสาท
อืม
อืม ก็เลยอ้าว จนว่านั่นพุ่นเด้ เสด็จเสด็จลุกขึ้นมา
อืม
นั่นพุ่นเด้
ฝันเป็นเรื่องเป็นราวยาวเลย
เล่า จนโอ้ยเหี่ยปวดออกพุ่นเด้เหี่ย
อืม
มันว่านั่นเด้จนว่าป๊าดซั่นดอกเพิ่นพาไปเบิ่งจับกบไปนำก็ไป
เพิ่นได้พาไปจับกบไปนำว่าติ
ฮอดพุ่นฮอดปราสาทนั่นนะจังกันเอาออกมาเบิ่งจังกันฮ้องอ๊อกๆๆแล้วก็เบิ่ง
อืมฮ้องออกออกออกอีก
อยู่หัวเพิ่นเนาะเออ
อืม ออกแล้วล่ะพี่น้องคันว่าจั่งซั้นฮ้องออกออก
เออก็แสดงว่าออกตั่ว
อืม
คันฮ้องอ๊อกๆนั่น
คันบ่แม่นหนึ่งเก้าหกก็แม่นเก้าเก้าหกเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นว่า
อืมนั่นล่ะ
อืม เก้าสองนี่ตีเอาว่ากบเพิ่นคู่หนึ่งกบสองตัวเพิ่นจับไปนำ
กบสองตัว
แล้วเงินร้อยนี่คือ
เงินร้อยนี่พระฤาษีให้ที่แรกเดินทาง
ปู่ฤาษีโอ้ปู่ฤา
เดินทางไปปราสาทนี่ละไปฮอดปราสาทนี่เพิ่นก็นำไปพ้อไปพ้อเพิ่นอยู่พุ่นอีกเพราะว่า
จ้า จ้า จ้า
มันแปลกประหลาดนะก็เรียกว่าแปลกประหลาด
อืม เอาตัดเลนเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับครับ ครับผม
ก็ขอขอบคุณพ่อนะคะ ที่ให้แนวทางทางช่องนะคะ
ครับผม ครับผมครับผม
ขอสรุปนะคะ หวยพ่อวงมาซาแต่กะมาค่ะ พี่น้องเพิ่นเห็นตัวแดงจึงคืงอยู่สันงอนกบพี่น้องเพิ่นได้ไปปราสาทกับแม่เพิ่น ที่แรกเลยปู่ฤาษีเอาเงินให้ร้อยหนึ่งนะคะ ไป เลยไปเห็นแม่ แม่ก็ส่วนไปปราสาทเพิ่นก็เลยไปจับเอากบ เห็นกบอีกคู่หนึ่งกบสองโตวก็เลยตีเก้าสองนะคะพี่น้อง ส่วนเก้าเก้าหกนี่คือ เพิ่นว่าเห็นเลขหนึ่งเป็นคือคล้ายกัน อาจจะเป็นเก้าเก้าหกได้ ให้ตัดเลนเอานะคะพี่น้องตัดเลนเอา เพิ่นบ่ตัดให้เพิ่นย้านหลายโตนะคะพี่น้อง เอา อย่าลืมค่ะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ หรือจะเป็นหกหกก็ได้นะคะพี่น้อง หรือจะเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ได้นะคะ ตัดเล่นเอาเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ หรือจะหาค่ากับข้าวกับบ่ว่ากันค่ะพี่น้อง คลิปนี้กะ มื้อนี้กะเป็นมื้อวันที่ ยี่สิบแปด นะคะพี่น้อง ยี่สิบแปด สิงหาคมเด้อค่ะ คลิปนี้สิลง แต่ว่ามันเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮา คือวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ โชคโชคหมานหมานค่ะ